นี่เป็นครั้งแรกผมนะครับที่ได้กินลิ้นหมูนะ กะเพรานี่เผ็ดมาก เอ้ยน้ำด่วน สวัสดีครับ กินกับปราชญ์ใน อี พี นี้นะ ก็อยู่กันที่ตลาดนางเลิ้งนะครับผม และร้านที่เราจะไปกินนะครับ ก็อยู่หลังตลาดตรงนี้นี่เองนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปกินกันครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านข้าวแกงกะหรี่หมูนางเลิ้งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่พี่เนมครับพี่เนมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เนมเป็นรุ่นที่สี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แกงกะหรี่แต้จิ๋วเนี่ยแตกต่างจากแกงกะหรี่ทั่วไปยังไงบ้างครับพี่
สไตล์จีนน่าจะหอมเครื่องเทศอะไรอย่างนี้มากกว่า
ครับ
สูตรของที่ร้านก็เป็นจากแต้จิ๋วแท้ๆทำมาตั้งแต่รุ่นอากงอะค่ะ ที่อพยพมาจากเมืองจีน แล้วก็เปิดขายมากว่า เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วอะค่ะ
เจ็ดสิบปีแล้วครับ เมนูที่ผมว่าเป็นเมนูทีเด็ดของทางร้านเลยมีเมนูไหนบ้างครับพี่
ก็จะมีแกงกะหรี่หมู แล้วก็สตูลิ้นหมูอะค่ะ แกงกะหรี่จะออกรสชาติเผ็ดนิดหน่อย แล้วก็สตูลิ้นหมูจะออกเค็มๆหวานๆนะคะ
ต้องบอกไม่เคยกินลิ้นหมูเลยปกติเรากินแต่ลิ้นวัวนะแต่สตูลิ้นหมูเนี่ยเดี๋ยวผมต้องลองละ
ค่ะ
เอ้ผมเห็นตรงนี้มีไข่พะโล้ใช่ไหมพี่
ค่ะใช่ค่ะ สูตรของเราคิดว่าแตกต่างจากไข่พะโล้ของไทย เพราะของไทยจะออกหวานๆ แต่ของเราจะออกเค็มนำนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ นี่วันนี้ผมแอบเห็นนี่เมนูนี้
แล้วก็มีเมนูผัดกะเพราไก่ค่ะ ที่จะมีเฉพาะวันอังคารกับพฤหัส
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอแกงกะหรี่หนึ่งจานสตูหนึ่งจานนะครับแล้วก็ขอกะเพราเป็นกับกับพะโล้เป็นกับนะแล้วเดี๋ยวเราลองไปกินกันดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
เริ่มจาก ตัวกะหรี่หมูนะครับผมตัวน้ำกะหรี่ก็จะมีแบบเครื่องเทศปนมีพริกมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีฟักนะครับผม คือตอนกินเข้าไปอ่ะ มันหอมดีอ่ะผมชอบกลิ่นเครื่องเทศแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวลองใส่ซีอิ๊วหน่อยหนึ่งนะ อ่ะลองดูนะอ่ะน้ำส้มสักนิดพริกชี้ฟ้าสักหน่อยหนึ่งมาลองชิมกันดู ใครที่เคยกินข้าวหน้าไก่ แล้วกินพริกชี้ฟ้าอารมณ์จะเป็นแบบประมาณนั้นเลย ผมลองกินกุนเชียงดู ตัวที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นกุนเชียงไข่หรือว่าไข่พะโล้เนี่ยเป็นท็อปปิ้งที่เราสามารถสั่งเพิ่มเพื่อมากินกับข้าวกะหรี่หมูกับ สตูลิ้นหมูได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวกุนเชียงดู นี่เป็นสไตล์โบราณเลยก็คือเป็นเป็นแบบแห้งๆกรอบๆผมผมชอบมากกุนเชียงแบบนี้กินเป็นท็อปปิ้งได้เลยคือแบบแห้งๆกรอบๆแต่อร่อยมากนะเดี๋ยวเราลองมาชิมจานต่อไปดูจานนี้นะครับสตูลิ้นหมูนะผมบอกก่อนนะผมปกติผมกินแต่ลิ้นวัวนะยังไม่เคยกินลิ้นหมูกัน นี่เป็นครั้งแรกผมนะครับที่ได้กินลิ้นหมูนะกินแล้วนุ่มๆใช้ได้คือไม่เหนียวไม่อะไรเลยคือนุ่มๆเลยอารมณ์คือเหมือนเรากินก๋วยจั๊บแต่เป็นก๋วยจั๊บกับข้าวที่แบบน้ำข้นขึ้น ใส่ซีอิ๊วเนี่ยนะแล้วก็ พริกชี้ฟ้าเข้าไปหน่อยนึง นี่ เหมือนเรากินข้าวหมูแดงอะเวลาเรากินน้ำข้นๆเนี่ยต้องมีไข่ด้วย ไข่ไข่ที่นี่สวยมากนะ แบบ อืม texture ไข่คือดีมากคือแบบ ไข่ขาวอารมณ์เหมือนแบบเยลลี่อ่ะคือนิ่มนิ่มเด้งๆหน่อยๆแล้วคือโหดูไข่แดงเนี่ยเป็นเยลลี่เลยอ่ะ คือดีมากผมว่า อ่ะเดี๋ยวลองมากินคู่ดู อืม ดีเลย มาถึงเมนูนะครับเป็นไข่พะโล้นะเป็นสูตรของทางร้านเขาบอกว่าไข่พะโล้เนี่ยไม่ได้ติดหวานนะเรามาลองกินดูว่าเป็นยังไงมั่งมา อืม ก็คือไม่ไม่ออกหวานก็คือเหมาะกับการเป็นท็อปปิ้งเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองมากินอันนี้อันนึงอันนี้ ทำกินกันในครอบครัวแล้วรู้สึกว่าอร่อยเลยต้องมาขายต่อ แล้วเมนูนี้เป็นเมนูที่มีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัสลองมาชิมกันดู อื้อหือ กะเพรานี่เผ็ดมากซึ่งผมเป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้วดีมาก เฮ้ยน้ำด่วน อะไรก็ได้ เผ็ดมากแต่อร่อย ดูนะ พริกไม่ยั้งจัดเต็มคือมันต้องกินผสมกับอะไรสักอย่างอ่ะพี่ว่าคือเขาแบบทางร้านเนี่ย ด้วยความที่เปิดมานานอ่ะก็คงมี feedback ลูกค้ามีอะไรเงี้ยตอนแรกนะไม่มีไข่พะโล้ไม่มีไข่ต้มไม่มีกุนเชียงนะแต่พอทำไปทำมาเสร็จปุ๊บเออเพิ่มท็อปปิ้งซะหน่อยนึงอะไรเงี้ยอะไรที่แบบกินแล้วมัน match อย่างเงี้ยแล้วคนชอบอะไรเงี้ยต้องสั่งพวกนี้แหละเพื่อมากินแบบเป็นท็อปปิ้งคู่อะไรเงี้ยตรงนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะที่เป็นโซนกรุงเก่าตั้งอยู่ที่ถนนสุภมิตรเลยสำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายมานะสำหรับรสชาติอาหารนะเรียกว่าเป็นสไตล์ที่แบบกินเราคิดถึงมันสไตล์คลาสสิกด้วยบรรยากาศร้านด้วยบรรยากาศชุมชนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมนูแนะนำนะที่แบบมาถึงแล้วก็ต้องสั่งแน่นอนก็แกงกะหรี่หมู คุณต้องลองกินอยู่แล้วแล้วก็สตูลิ้นหมูครับผม และที่ผมชอบมากก็คือพวกท็อปปิ้งเช่นกุนเชียงไข่ต้มแล้วก็ไข่พะโล้เนี่ยทางร้านเขาก็คิดมาแล้วว่ามันมัน match กับเมนูเขาอะอ่ะเราฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ชอบกะเพราชอบกินกะเพราเผ็ดๆผมกินไปคำเดียวเหงื่อแตกเลยเป็นกะเพราสูตรครอบครัวเขาบอกว่าครอบครัวนี้ชอบกินเผ็ดนะครับวันนี้ผมกินอิ่มมากสังเกตได้วันนี้ข้าวหมดจานคืออิ่มอิ่มมากใครที่ชอบรายการกินแบบนี้ก็ฝากรายการกินกับปราชญ์นะครับในช่องแล้วแต่ปราชญ์นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม อี พี หน้าจะไปกินร้านไหนก็ติดตามกันดูนะครับสวัสดีครับ